สวัสดีครับชาว Camper ทั้งหลายนะครับ วันนี้คนเดิมเช่นเดิมนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับไอ้เจ้าตัว สองร้อย เอ นะครับพอดี รุ่นพี่ที่รู้จักกันนะครับ เขาจัดมาก็เลยแล้วก็จัดต่อนะตอนนี้กำลังสะสมเห็นเพื่อนๆ สะสมตัวนี้กันเยอะนะครับ แต่ก็มีหลายรุ่นนะวันนั้นไปดูก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับ สองร้อย เอ สภาพโดยรวมนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังเป็นสีเก่าสีเดิม ไม่มีการรีวิวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เป็นปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ มองเห็นไหมเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะครับ ปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ก็โอเคนะใช้ได้ เดี๋ยวนะครับก่อนที่ใช้งานนะครับ พี่ก็บอกว่าจุดติด แต่เพื่อความชัวร์นะครับ ผมก็จะ มาล้างถังก่อน นะครับ ทุกครั้งถ้าเป็นตะเกียงมือสองนะครับ หรือเรา ไม่รู้ว่าเขาใช้งานมายังไงเนี่ย ผมแนะนำให้ล้างถังก่อนนะครับ จากประสบการณ์โดยตรงนะ ก่อนอื่นนะครับ เช็ค ตัวเจ้านี้ก่อน เพราะตอนที่เอามาเนี่ยพี่ก็บอกว่ามันมีปัญหานิดนึงนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูดิเป็นไง สักครู่นะครับปล่อยลงก่อน น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันสามารถปั๊มลมได้ แต่นะครับมัน มันคล้ายๆมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่กินลมอ่ะครับ มันบืดนะครับ นะมันไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็แค่ตัวนี้แก้ได้นะครับไอตัววาล์วตัววาล์วลมตัวเนี้ย นะครับ มันก็จะมี ตัว เขาเรียกอะไรเป็นหนังหรือเป็นเป็นยางที่อยู่ข้างในเนี่ย มันอาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับ วิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือเอาไปจุ่มทินเนอร์ นะครับให้มันแข็งตัวนะครับ แล้วเราก็มานวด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 อย่างที่พี่เขาบอกก็สามารถใช้งานได้แล้ว นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกัน ว่าจะสามารถจุดติดไหม นะครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ทดลองเลย แต่พี่ก็บอกว่าจุดติดนะจะติดแบบไหนก็เราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอด นะครับ ดูส่วนต่างๆกัน นะมาเริ่มกันเลยนะครับ ถอดน็อตหมวกออกก่อนนะครับ เหล็กค่อนข้างที่จะเก่า อ๋อ โอ้ ตึงมือนะครับเนี่ยอืม โอ้เดี๋ยวโดนสีถลอกอีก เก่าจริงครับ สนิม เสร็จแล้วนะครับ ถอดตัวนี้ออก ตัวโป๊ะนี่ก็นะครับเบอร์ห้าห้าศูนย์เป็นของ ยู เอส เอ เช่นกันนะครับ ยู เอส เอ ต่อไปเราก็ถอดคอเช้าออกนะครับมันก็จะมีน็อตอยู่ตัวนี้นะตัวหนึ่งล็อกนะคอเช้าไว้ส่วนตัวนี้ก็ท่อเจนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดไปเลยนะครับเพื่อนๆเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะถอดได้ไม่ยากเพราะตัวนี้มันไม่ซับซ้อนอะไรมาก นะครับ มาถอดกันเลย นะสำหรับอาการสูบวืดนะครับหรือไม่กินลม ผมก็สันนิษฐานนะครับว่า ทุกอย่างข้างในนะครับน่าจะเสื่อมสภาพ ตามการใช้งาน นะก็อย่างที่พี่พี่ๆเคยบอกนะครับแนะนำก็คือให้ นำลูกยางเนี่ย ไปแช่ทินเนอร์นะเพื่อให้ยางมันแข็งแข็งตัวแล้วก็นำลูกยางมันนวดนวดนวดเสร็จแล้วก็ เราก็ไป ล้างด้วยเบนซินขาวเหมือนเดิมแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันจักรนะแล้วก็มาใส่ประกอบเหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นเราแกะ ดูข้างในก่อนนะครับ ว่าลูกยาง มันมีครับสภาพเป็นยังไงบ้าง ไม่ถนัดเดี๋ยวขอทำตรงนี้นะฮะ แกะลวดออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลย นี่นะสภาพของนะครับหนังสูบยางสูบเป็นลักษณะนี้นะครับแข็งตัว เดี๋ยวผมจะแช่ทินเนอร์นะครับสักหนึ่งนาทีกับสองนาทีก่อน ทินเนอร์ เอาละครับหลังจากที่เรา แช่ทินเนอร์ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วนะครับ เราก็นำไปล้างกับเบนซินขาวเหมือนเดิมนะครับ เก็บทินเนอร์ก่อน ล้างให้สะอาดเลยนะครับ พวกคราบ เศษอะไรต่างๆ แล้วก็ พี่เขาแนะนำบอกว่า นะครับหนังสูบ นวดมันเข้าไปนะครับนวดให้มันนิ่ม เอ๊ะตัวนี้รู้สึกว่านะครับจะเป็นหนังสูบนะครับไม่ใช่ยางนะ นะครับ เป็นหนัง อ่ะนะครับจากนั้น อ่ะได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำ น้ำมันจักรนะครับมาชโลมให้ทั่วเลย ดูซิว่า เมื่อใส่ เมื่อเราแช่ทินเนอร์ให้มันขยายตัวแล้ว นะครับ มันจะใช้งานได้อยู่ไหมวิธีหยอดนะครับแล้วแต่เรานะใส่ลูกสูบไปตรงนี้ก็ได้ก็ได้แล้วก็หรือว่าหยอดมันจะมีรูมันทะแนนอยู่ตรงนี้อยู่ ลองดูซิเป็นไง เมื่อหนังสูบมันมันบานแล้วนะครับมันก็ใส่ยากหน่อย สักครู่นะครับ อ่านะครับได้แล้ว นะครับ ตึงมือแล้วแหละนะครับสูบไม่บืดเหมือนเมื่อสักครู่แล้วนะฮะได้แล้ว นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะสำหรับ การแก้ปัญหาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เอาละครับหลังจากที่เราแก้ปัญหาไอ้ตัวสูบลมเนี่ยมันวืดนะครับไม่กินลมแล้วนะรวมทั้งเรื่องการล้างขันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบคืนแล้วก็ทดลองจุดดูนะครับว่ามันจะใช้การได้ไหม ต้องใส่ตัวนี้พร้อมกันนะฮะ โอ้ยโอ้ย มันจะมีขอเกี่ยวตรงนี้นะฮะ มองไม่เห็นด้วยเล็ก อ่า ก็ดึงวาลงไปนะครับ อ่านะครับ ใส่คอเช้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ล็อกให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับ ขันพอให้ตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องแรงมาก เรามาทดสอบดูซิว่าจะติดไหม เดี๋ยวตลบแป๊บนึงครับ อ่านะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับที่เรา ซื้อมานะครับ ไม่ได้ประมูลนะครับ ตัวนี้นะซื้อมาจากพี่ที่รู้จักกันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกว่า ไฟมันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะวูบวาบวูบวาบ นะ เดี๋ยวคงต้องแก้ไขต่อไปนะครับเอ๊ะหรือว่าผม ขันตัวท่อเจนนี้ไม่แน่นนะครับ มีลมออกนิดนึง นะ แต่ปัญหาแต่เบื้องต้นสามารถใช้การได้นะครับ ตัวนี้ นะ สองร้อย เอ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ตัวนี้ก่อนอาจจะขันข้อเจนไม่แน่นนะครับ ไฟมันเลยวูบวาบนะอาจจะมีรั่วอยู่ นะครับ ปิดก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่เราดำเนินการ maintenance ส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แสงไฟก็ตามนี้นะครับ สว่างมาก เอ๊ะ เหมือนผมจะใส่ โป๊ะไม่ตรงหรือเปล่านะครับ มันดูเอียงๆนะครับ <laughs> มือใหม่ของจริงนะครับใส่โป๊ะยังใส่เอียงเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้แก้ปัญหาทีหลังได้นะครับ อย่างนี้แหละมือใหม่ของพวกเรา โอเคนะครับ ยังไงครับเพื่อนๆนะครับ อ่าสวยงามนะครับ โอเคใช้งานได้นะครับสำหรับ คลิปรีวิวเจ้า สองร้อย เอ นะครับ ก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับจะเป็นตัวไหนนะไปบิดตัวไหนมาบ้างซื้อตัวไหนมาบ้างก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ